สวัสดีครับ พบกับ T.A. Autosales เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดู Finn นะครับ Yamaha Finn สีใหม่นี่ครับ ในปี 2024 นี้นะ นี่ครับโหสีใหม่ดูเรียบหรูนะครับ ก็เหมาะสำหรับ คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะ สามารถ ใช้ได้ทั้งคู่เลย ก็เป็นรถสไตล์ แม่บ้านนะครับ Daily Use นะ เครื่องยนต์ก็พิกัด 115 cc นะครับ มาพร้อมระบบกับหัวฉีด injector นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดมากนะครับ ค่าเฉลี่ยที่ทำได้นะจะเป็น 50 โลต่อ 1 ลิตรนะครับ โหถือว่าประหยัดมากๆครับ ก็ มองถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะครับ ในยุคนี้ที่น้ำมันราคาแพงนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ในความประหยัดในการใช้ชีวิตประจำวันหรือเราสามารถก็ขี่ออกต่างจังหวัดเดินทางไกลก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาด้วยเครื่องยนต์ของ Yamaha บอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้ว แล้วก็ Yamaha ก็มีการรับประกัน 5 ปีและ 50,000 กิโลนะครับ รับประกันทุกอย่างครับ ขอแค่ลูกค้าเข้ามา service กับทาง Yamaha เพื่อที่จะต่อ warranty ไปเรื่อยๆนะครับในการรับประกันนะ โอเค ก็ตัวรถก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ความสูงจากเบาะก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักก็เบาพลิกรถง่ายนะครับ ก็มาดูช่วงหน้ารถนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า แต่ว่าไฟหน้ายังไม่เป็น LED นะ ยังใช้เป็นหลอดปกติอยู่ นี่ครับ ก็ ยังมีไฟเลี้ยวครับ ก็เป็นยังใช้หลอดปกติยังไม่ใช่ LED ครับ ในส่วนของเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแล้วนะครับนี่ วงล้อ 17 นิ้วครับ เป็นล้อแม็กเลย ล้อแม็กออกจากศูนย์เลยนะครับ เป็นล้อแม็กจากศูนย์นะครับ รับรองว่าทนทานอย่างแน่นอน มาในส่วนของ ช่วงหลังกันบ้างนะครับ นี่หลังก็จะเป็นโช้คปกติเลย เรื่องความสูงเนี่ยคน 160 ก็สามารถขี่ได้นะครับ มีระบบสตาร์ทเท้าแล้วก็ระบบ เนี่ยสตาร์ทเท้าก็มี สตาร์ทมือก็มีครับ มีปุ่มสตาร์ทมือให้นะครับ แล้วก็มาในดูของเบาะนะครับ ด้วยนะครับ นี่ดูเบาะ สีนี้นะครับ จะเป็นเบาะสองสีนะ แบ่ง เป็น2ตอนนะครับ ก็ ดูสวยแบบเรียบหรูนะครับ และเข้ากับสีรถนะครับ ก็จะมีสีแดงกับสี เทานะครับ ก็จะตัดแบบนี้เลย ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันนี่ครับ แล้วก็เราก็มาดูในส่วนของ U-Box กันนะครับ U-Box ก็ ช่องตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ประมาณนึงนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้นะครับ ไม่สามารถใส่เต็มใบได้นะ เพราะว่ามันไม่พอนะครับ ก็ จะมีชุดอุปกรณ์บล็อกพื้นฐานต่างๆให้นะครับ จะมีคู่มือรถมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น โค้ดต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับตัวรถ Yamaha Finn นะครับเป็นรถสไตล์แม่บ้านขับขี่สบายสไตล์แม่บ้านนะครับ เราก็ขี่สามารถใช้ขี่ได้ประจำวันประหยัดน้ำมันเนี่ยครับก็เครื่องยนต์ทนทานแน่นอนนะครับ และมีการรับประกันบอกเลยว่ารับประกันนี่แบบสุดยอดมากรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่ารับประกันก็คือรับประกันยังไง 1 ก็คือ รถจะมี book service มาให้นะเอาให้ดูเลย รถจะมีนี่สมุดคู่มือรับประกันนะครับ แบบนี้เลย สมมติว่าเราถึงระยะ service นะครับถึงระยะ1,000 โลอย่างเงี้ยเราก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องหรือ service ที่ศูนย์เท่านั้นนะเพราะว่ายามาฮ่าจะต้องเช็คจาก book service ของลูกค้านะครับในการรับประกันเนาะลูกค้าก็เข้าใจตรงนี้ด้วยนะโอเคก็ ประมาณนี้นะในการ รีวิวแล้วก็ในการรับประกันของ Yamaha นะครับครับสำหรับค่าตัวของเจ้า Yamaha Finn ตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับไม่ข้าม 50,000 นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากกับเงินที่เสียไป กับเจ้าคันนี้นะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยมาออกรถที่ T.A Autosales นะครับก็เราก็จะมีของแถมให้มากมายเลยครับสำหรับเจ้า Yamaha Finn นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับในการรีวิวเจ้า Yamaha Finn สีใหม่นะครับปี 2024 นี้นะครับ ก็จะเป็นสีสันแบบใน look โทนที่ดูแบบเรียบหรูโอเค ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเพียงเท่านี้นะก็คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามเพจ T.A Autosales ไว้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆมีอะไรข่าวสารข้อมูลจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามก็ติดตามที่เพจ T.A Autosales ไว้นะครับจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมานำเสนอก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ